ข้อแรก ข้าต้องการให้เจ้าสำนักเทียนจี้เขียนเรื่องที่ตัวเองเคยกระทำผิดเอาไว้ และไปคุกเข่าที่ประตูของราชวงศ์ต้าหยานเพื่ออ่านเรื่องที่ตัวเองเคยกระทำผิดลงไปเป็นเวลาอย่างน้อย3 วัน เพื่อเป็นการแสดงถึงความจริงใจต่อพวกเรา และอีกอย่าง โจเทียนจี้ เจ้าต้องยกเลิกแผนไตรภาคีของเจ้าทั้งหมด ข้อ 2 จงส่งคนที่ฆ่าลุงทั้งสองของข้ามาซะ จากนั้นเขาจะถูกตัดศีรษะ และเอาไปแขวนไว้หน้าประตูเมืองต้าหยาน เพื่อไม่ให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ตอนนี้พื้นที่รกร้างทางตอนใต้ของเรามีสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ดังนั้นข้าจะขอให้เจ้าสำนักเทียนจี้ช่วยแบ่งดินแดนส่วนหนึ่งเพื่อชดเชยให้กับราชวงศ์ต้าหยานของเรา และยังมีเรื่องของภรรยาของข้า พ่อตา และพี่เขยทั้งสอง พวกเจ้าต้องชดเชยการเสียชีวิตของพี่เขยทั้งสองของข้า ยังรวมไปถึงค่าแรงในการทำงานของพวกเขาทั้งสอง พวกเจ้าจะชดใช้ด้วยหินวิญญาณจำนวน 18,000 ล้านก้อน จากนั้นเจ้าจะต้องบอกที่ตั้งของสำนักเทียนจี้ และอาณาจักรตงหยานให้ข้ารู้ทั้งหมด และพวกเจ้าทุกคนจะต้องไปเป็นแรงงานในราชวงศ์ต้าหยานเป็นเวลา100 ปี ให้ตายเถอะ ข้ามันปากไวจริงๆ ข้าควรจะขอหินวิญญาณระดับกลางจากพวกเขาสัก50,000 ล้านก้อน เพื่อที่จะได้เอาไปปฏิรูปแรงงานเป็นเวลา500 ปี แต่สุดท้ายข้าก็ไม่ได้ทำ มันเป็นแบบที่พ่อบุญธรรมเคยพูดเลย ปัญหาของข้าเกี่ยวกับการเมตตาคนอื่น มันทำให้ข้าเหมือนกับผู้หญิง
จือโรเหยียนตาบอดหรือเปล่า นางตกหลุมรักไอเด็กบ้าแบบนี้ไปได้ยังไง ถึงเขาจะดูเหมือนคนไม่เต็มบาท แต่เขาสามารถสืบหาว่าใครเป็นคนทรยศได้ยังไงกัน ข้าไม่ได้มีเวลามาเล่นบ้าๆบอๆกับเจ้าหรอกนะ แต่ข้ามีทางเลือกสองทางให้กับเจ้า ข้อแรกคือเชื่อฟังข้า และอีกข้อคือตายอยู่ที่นี่
ข้าก็อุตส่าห์ให้ความเมตตาและโอกาสกับพวกเจ้า แต่พวกเจ้ากลับคิดที่จะฆ่าข้า พวกเจ้าแน่ใจนะ ว่าจะไม่คว้าโอกาสสุดท้ายนี้ไว้น่ะ ฮ่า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 ข้ามาที่นี่เพื่อคุยกับพวกเจ้า แต่เจ้ากลับกล้าหัวเราะเยาะใส่ข้า เมื่อข้ามองเจ้าเว็บแรก เจ้าก็เหมือนฆาตกรที่คลั่งไคล้การฆ่าคนมากๆ และไม่เคยนึกถึงชีวิตมนุษย์เลยด้วยซ้ำข้าคงจะเก็บเจ้าไว้ไม่ได้ซะแล้ว
หลิวเอ้าเทียน เจ้าไปเอาเด็กว่า เจ้ามันช่างโง่อะไรเบอร์นี้ องค์ชาย นี่เขายังเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะ ถึงกับสามารถดึงพลังของตัวเองกลับมาได้อีกด้วย
ตอนนี้ข้าโกรธมากๆ ข้าขอเตือนพวกเจ้าไว้อย่าง ว่าที่ข้ามาที่นี่วันนี้เพราะมีเรื่องจริงจังจะคุยกับพวกเจ้า เลิกเล่นตลกกันสักทีแล้วมาจริงจังได้แล้ว การเป็นคนดียอมรับความผิดพลาดและกลับใจนั้นยากนักหรือยังไงกัน
ไม่ไม่ องค์ชาย อย่าเข้าใจผิด ข้ายอมรับเงื่อนไขทั้งหมดของท่าน และข้าสัญญาว่าจะไม่ทำความชั่วอีกต่อไปแล้ว
ดีมาก ข้าไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลสักหน่อย ตราบใดที่เจ้ายอมรับความผิดพลาดของตัวเองอย่างจริงใจ ข้าก็ยินดีให้โอกาสพวกเจ้ากลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง
นายท่านไม่ต้องกังวล พวกเรายินดียอมรับความผิดพลาดของพวกเราอย่างจริงใจ และสำนึกผิดอย่างจริงใจด้วย
แต่ค่าชดใช้จะต้องเพิ่มจาก 18 ล้านก้อนเป็น 2,000 ล้านก้อน
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
ลองคิดดูสิ หมัดของข้าเปิดประตูแห่งแสงสว่างให้กับพวกเจ้าทุกคน แล้วมันผิดตรงไหนที่ข้าขอเพิ่มเป็น 2,000 ล้าน
ไอ้เจ้าองค์ชายบ้า เจ้ามันช่างไร้เหตุผลจริงๆ เป็นอย่างนี้เอง
ข้าเพิ่งรู้ว่าถ้าข้าไม่ใช้อารมณ์และเหตุผล เจ้าคงจะไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองที่ก่อขึ้น จ่ายข้ามาซะ
องค์ชายเซียว ท่าน
งั้นข้าจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 20,000 ล้านหินวิญญาณระดับกลาง
องค์ชายเซียว หินวิญญาณระดับกลางจำนวนมากถึง20,000 ล้านก้อนขนาดนั้น ข้าไม่ได้พกติดตัวมาด้วยหรอกครับ ดังนั้น ข้าจึงขอกลับไปที่อาณาจักรเพื่อไปเอามันมาให้ท่านจะได้ไหมขอรับ
ได้สิ ยังมีเวลาอีกประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนที่แสงอาทิตย์แรกจะขึ้นในตอนเช้า ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วด้วย ก่อนรุ่งสาง หลังจากที่เจ้าทำตามเงื่อนไขทั้งหมดแล้ว ข้าหวังว่าเจ้าจะไปที่อาณาจักรต้าหยานกับข้าเพื่อยอมรับความผิดพลาดของเจ้าเอง
องค์ชายเสี่ยว ท่านหมายความว่าจะให้ข้านำหินวิญญาณ2,000 ล้านก้อนออกมาก่อนรุ่งสางอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้ว นอกจากนี้ เจ้าต้องบอกทุกคนในเทียนจี้ให้มาขอโทษ และนำฆาตกรมาไว้ต่อหน้าข้าก่อนรุ่งสาง ส่วนเรื่องดินแดนเทียนจี้ของเจ้าที่จะแบ่งให้ราชวงศ์ต้าหยานของเรา ก็เอาตามที่เจ้าว่าเหมาะสมเลย
องค์ชาย ท่านมีเรื่องอะไรเร่งด่วนหรือเปล่า
ก็มี ข้าจะต้องรีบกลับไปก่อนรุ่งสาง เพื่อไปทานอาหารแสนอร่อย ช่วงนี้ข้ารู้สึกไม่ค่อยจะดี และข้าก็กลัวว่าเงินค่าขนมของข้าอาจจะถูกหักเอาได้
ผู้ชายคนนี้คิดว่าข้าเป็นสุนัขหรือยังไงกัน
ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน Description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ